สวัสดีครับนี่คือรายการเล่าตะลุงครับพบกันเลยครับกับกระผมนางชายปอประทุมศิลป์ผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆ มาเสนอแก่ทุกท่านผู้ฟังครับ แต่นั้นนะครับตามธรรมเนียมปฏิบัติอ่าคงจะรู้นะครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวดีๆที่พวกเรานำมาฝากครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับเพื่อเป็นค่าผ่านทางครับ ถ้าคลิปนี้ครบห้าสิบไลค์จะเป็นการที่ขอบคุณมากๆครับพวกเราก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามใครที่ยังไม่ได้กดคอมเมนต์ก็ฝากด้วยนะครับช่วยกดติดตามมีอะไรคอมเมนต์ไว้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับอยากฟังเรื่องอะไรอยากให้เราทำเรื่องอะไรนะครับ เอาเลยครับถ้าพร้อมกันแล้วครับไปฟังสาระดีๆกันได้เลยครับแต่ว่า อย่าลืมกดไลค์กันนะ <laughs> เมื่อกดไลค์เสร็จแล้วครับไปฟังกันเลยครับ ไอ้แก้วหรือสีแก้วสกุลเครือญาติล้วนเป็นดาราลายสังกัด ไอ้แก้วหรือสีแก้วเป็นรูปตลกที่ค่อนข้างเก่าแก่รูปหนึ่งผู้สั้นทัดกรณีบางรายบอกว่าตัวตลกไอ้แก้วไอ้ทองเป็นรูปตลกรุ่นแรกๆของหนังตะลุงไอ้แก้วที่เด่นดังประดับจออยู่ก่อนใครอื่นเห็นจะเป็นไอ้แก้วหรือสีแก้วสงขลาตามรูปที่ขึ้นอยู่บนหน้าปกนี่แหละครับสีแก้วตัวนี้ใครประดิษฐ์ขึ้นก่อนก็ไม่ทราบได้ แต่ทราบมาว่าจำลองมาจากคนจริง ตามประวัติว่ามีชาวบ้านแถวรัดปูนตำบลเชิงแซ่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ชาวบ้านเรียกว่าลุงสีแก้ว ผู้คนให้ความเคารพเชื่อถือมากเวลาโกรธแกจะใช้มือตบเป็นอาวุธ ตบแล้วไม่มีใครกล้าสู้ด้วย คนกลัวกันทางตำบล เพราะแกเป็นคนที่พูดจริงทำจริงเล่ากันว่าพวกแค่กินเดียเตตอนควายไปมาขาค้ายอยู่แทบๆนั่นเป็นรอยๆตัว ต้องนำควายมานอนบริเวณบ้านตาสีแก้ว ถือว่าเป็นคนใหญ่ประจำตำบลเลยทีเดียวครับ บางท่านบอกว่าทางการตั้งนายสีแก้วให้เป็นนายด่านแทบนั้นอีกด้วย จากบุคลิกของลุงสีแก้วนี่นะครับนายนั่งที่ไม่ได้ปรากฏนาม ได้จำลองไปเป็นรูปนั่งโดยทอดแบบรูปหลักเอาไว้อย่างครบถ้วนคือ ร่างใหญ่ อ้วนเตียผิวดำหัวล้านพุงยืน มีโนกเตตอนคอ นุ่งผ้าโจงกระเบนลายตามากรุกไม่สวมเสื้อและก็ไม่ถืออาวุธใด เวลาโกรธหรือจะต่อสู้กับใคร จะใช้มือตบหรือไม่ก็ใช้หัวชน ตามปกติไอ้แก้วหรือสีแก้วเป็นคนธรรมะธรรมโมพูดจริงทำจริงซื่อสัตย์ชอบพูดในเชิงเหตุผลสั่งสอน ไอ้แก้วมีบุคลิกที่เป็นคนมีพลัง สู้ไม่ถอยถ้าไปกับเจ้านายจะทำหน้าที่องครักษ์อย่างเต็มที่ผิดกับไอ้ทองซึ่งมัวแต่โมเสียมากกว่าสีแก้วแม้จะทำมาทำโมแต่เวลาไม่พอใจอาจจะตบไม่เลือก แม้แต่ไอ้ทองคู่หูเองบางครั้งก็ต้องอยู่ห่างมือห่างเท้าสีแก้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ตำนานชีวิตและจิตวิญญาณอมตะนิรันดร์กาล ยอดดาราตลกนั่งตะลุง กลิ่นคงเหมือนเพชร เอาเลยครับ นี่ก็คือประวัติของนายสีแก้วหรือไอ้แก้วหัวลานหรือว่าไอ้แก้วสงขลานั่นเลยครับวันนี้เรามีตัวอย่างการเล่นการตลกและเสียงของไอ้สีแก้วนำมาฝากท่านด้วยครับ ก่อนจะจบรายการครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์นะครับก็ฝากด้วยนะครับเอาเลยครับสำหรับ อี พี หน้าเราจะนำอะไรมาฝากครับก็คอยติดตามกันครับสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพระฤาษี นึกว่าจะถามอะไรไม่หรอกพอข้องใจไอ้แกไปต้องตามไปว่ามึงนอนตลอดวันตลอดคืนแม้นี่ไปน้อยวางนี้สองวันสองคืนเลยตั้งแต่กลับมา ไม่มีอะไรหรอกแค่ลาก่อน อืมกุมตรงใจแต่เลยลูกไอ้ต่อไอ้แก้ว เอมันใครมันปลื้อเราก็ไม่รู้เพราะมันเป็นประเภทผู้หญิง เออว่าพวกรู้เดี๋ยวแรงเล่นมันแปลกๆมั่งแหละมึงใช่ตอง เออพวกรู้มันมึงเล่นแปลกๆอยู่กูเลยตาตั้งเคยเล่นมันเหรอไม่ ไม่แน่เลยพวกรู้มันเล่นไม่รู้เวลา เราควรจะพิจารณาโลกไอ้ตองเออ เราแก่เราอย่าไปพูดติดซอกปลอกให้เด็กมันได้ยินเขา อีมนตานั้นมันไม่เคยได้ยินเรื่องซอกกระปรอก มันเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าอยู่ในตามกลางผู้ชายต่างนั้น มันไม่เคยรู้อะไรเลย ทีนี้พวกมึงเดี๋ยวพูดเดี๋ยวสถานแน่มึงพวกไอ้แกไอ้ทองนี่เคยอยู่จะเจริญอืมโรยไรแล้วก็นำมาเดี๋ยวลาวมาเดี๋ยวแรงกันได้มันได้ยินซะ ไม่ เราไม่ได้แรงไรไรที่นี้แต่ว่าวันหนึ่ง พ่อเม่นมันเดินตามหลังผม เออเออเออมึงลาวมาทีไอ้ทอง ทีนี้มันเดินพูด ผมได้ยิน ว่าเนี่ยโอ้ พี่ทองทำไมหล่ออย่างงี้ เออ รูปพี่เหมือนทองนี่เลยครับ นี่แสดงว่า น้องมนตารักผมทีนี้ที่อย่าเตียวหึงอย่าเตียวเกี่ยวกอง เรื่องนี้ไว้นะเตะผม อืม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  แปลกใจแถวไอ้ตอง มึงได้ยินจริงไงตองความจริงกับเรื่องนี้ไม่ใช่โกหกบอกลมผมบอกไอ้เกลเลยไอ้เกลไม่เชื่อเหมือนกัน ทีนี้พอผมไปถึงตั้งมาเรื่องอะไรอะครับ อ่าคุยคุยอยู่คนเดียวทำไมครับผมว่าเนี่ย ก็เธอบอกกับผมว่า ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ทองนี่ อืม แต่ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้ผมต้มยาโตกแต่ผมเป็นหมอเองผมต้มโตก ผมกล้าว่าเร็วว่า ต้องต้มในชนิดที่ว่าหนึ่งหยดจุเม็ด ร่อง เก็ตมายุ่ม ต้มไม่หมด แล้วก็เด็ดหยอดย่อมากัน ซี่ไม่จบกว้างเหมือนกันในเกี่ยวเรื่องแบบนั้น เดี๋ยวหนึ่งกว่าใจก็ถึงมาควายวัด ส่งเส้นนัดว่าที่นี่ เป็นเป็นบ้านของผู้นายจึงมาควาตามความดูอยากจะรู้และอยากเข้าใจ เป็นบ้านใครล่ะนาย ที่ผมได้ไม่มาบ้านใครเหรอครับลุง บ้านนี้เป็นบ้านของคุณเหรอครับ โอ้บ้านใครอ่ะ สวัสดีครับผมสีแก้วนุ่นไหนทอง อ๋อลุงครับลุงบ้านนี้ก็เรียกว่าบ้านอะไรเหรอครับไม่ใช่บ้านกับวัดกับวัดวัด เรามาสร้างวัดกันนะพอล่วงพรหมเมตร สร้างวัดไว้ครับ อ๋อสร้างรีเหรอนิ้ว ไม่ครับเด็กโยมวัดนะครับ เลยโยมวัดมาเลยแต่แกไม่ควันตะเท่ไงหนู โยมวัดนี้ก็ยุหยุดแกเดี๋ยวตายกันนั้น ไม่ใช่สักรีเดียวครับ ไม่ใช่ เล่ลักษณะคนไม่รู้ว่าสักรีไม่สักรีเออ เราเด็กวัดแต่ว่าเรามีความหมาย ไม่ความพวกเราอยู่ที่นี่ก็ไม่ความมาใบใจ พวกรู้ตาตึงมันแล้วตาไม่ซัพพอร์ตแล้วไม่ความว่าอย่าข้ามาในวัดเรา ตาใจซัพพอร์ตแล้วไม่ปลื้อ พวกเรายินดีต้อนรับแต่ถ้าไม่ซัพพอร์ตไม่เป็นรูปภาพรุษแล้วในเรื่องกับเรา ไม่ความว่าเราจิตกันแล้วกัน ไม่ความว่าพวกเราก็ แต่เอิง นี่อันตรพานมาอยู่ในวัดนี่ ไม่ความว่าเรื่องเราของเราภายในตัวเมืองภายใน อดีตของเราแสดงว่าพวกเราตายเอิงไปดิ จังเลยตัว ไม่ใช่จังรีครับไม่ใช่จังรี ถ้าจังรีไม่อยู่ลักษณะนี้ครับ อ๋อถ้าจังรีก็ต้องไปอบรมก่อนเลยครับนะไม่ใช่ ยังไม่ไม่ก็ไปอบรมที่กรุงเทพ อบรมไม่ได้ที่กรุงเทพอบรมจังรี จังรีแม่ไม่ไปอบรมที่กรุงเทพเถอะหรอ อ๋อจังรีบ้านเราก็ไปอบรมที่กรุงเทพนู้ นี่ไม่เดียว เออใครเหรอคะแก้ว ใครเหรอคะพี่ทอง นัวกับไม่ทราบมันได้ไร อ๋อขยับสักนิดสิ พี่ทองครับ ขยับสักหน่อยที่น้องจะเข้าไปดูครับครับเดี๋ยวละ สวัสดีนะคะพี่ชาย ไอ้ห้องกูตายอยู่ไม่ติดเลยเราเนี่ย งานเลือด เราหนังมากินได้ต้อยไปเลยเดี๋ยวไม่พอได้ นี่เลยก็โรคกินนอกนอกได้แหละไอ้ห้องมันน่าแทงเสียเหมือนกัน อ๋อหลานเจ้าแกก็ซ่าหนุ่ย หลานเจ้าตัวครับ ผม บอกว่าแก หลานเจ้าตัววะ ตัวอย่าตับเจ้าอย่าเล่งมา ซึ่งเร็วได้เหลืองกับฉันซึ่งเร็ว มันไม่เข้าออกนอกใครยันนี่บอกให้รู้จักก่อนว่าก็ฉันตาหลันปากว่าจะแทงเละเดี๋ยวมันทุกที แทงไงไรคอย โน่ถ้าเพื่อนตับตาแล้วได้แทงกันแล้ววันนี้ตายเอิ้งไปดิ เฮ้อไม่รู้คอยได้แทงคอยกันแล้ววันนี้น่าได้แทงกันทั้งโม่ กูนึกว่าหน้าโม่เราได้แทง อย่าแบบเล่งเปรียบๆยังสู้ไปตายเอิ้งไอ้ว่าว่าไอ้ทองก็เออ เอามาบ้านเราไอ้ทองเราอย่าเดี๋ยวเยอะเองเดี๋ยวมรอ ไอ้บางซาโซ่ในปอมเลยมันกูมาเอื้อนนัก จะมีความกระทำก้าวเพราะรู้ว่าบ้าผู้นี้ บ้าผู้นี้ นางมีความกระทำข้าเพราะรู้ได้ว่าบ้าผู้นี้ที่ลองอาวุธที่คีรี พี่ยังโซ่พี่นักหนา อ๋อ พ่อรูปหล่อคนนี้เอง เจอแล้วครับเจอบักพวกตั้งมัดนะมากินหลาน คือไม่มีอะไรครับแต่ว่า โลกไม้พอได้กินเจอแล้วครับเจอแล้วครับครับครับขอบคุณจากเรื่องแต่ เฮ้เดี๋ยวตาทุกไปไปก่อน แต่เอิ้งไปดิ ไม่ความมาพวกสู้แต่ก้ามันวัดนี่เบ้ง ว่าพรือ สู้เบ้งเรื่องไม่เบ้งเธอเบ้งแล้วได้เรื่องกับเรากว่าพระเลยพวกเราจริงไล่คนถ้าเลือดเคยจริงมามากเร็วแล้วไม่รู้จะกันว่าพวกเรา โมดอนเหมือนกัน อีแกแล้วพอตันแล้วแล้ว เราไอ้เจ้าแต่เอิ้งแล้วได้เรื่องกันแต่ถ้าพูดไม่ยามคำพูดของตัวไม่โสภาเราควายยิ่งเราเราคำเตียวตัวได้แต่กันทั้งหมดไม่ความว่าตัวอุบาทตัวเล่งประชดประชัน แล้วตัวติดกันงบรู้จ้ะฮะ อ๋อไอ้โลกทัดเราพูดตามที่สุว่าเป็นเรื่องเดียวอ๋อถ้าพนันเราก็จริงเหมือนกันอีกตัวเลยครับพนันแล้วแล้ว แล่งกันก้อนแล้วกันมา ตัวมาดีกับผมกันนี้เหมือนกันเลยฮะเลย โอ้ยอย่าที่แม่ไม่อยาก มันเล่มเราเราดอกที่นึง มาตะกันนะ ร้อยที
อะไรที่ขาดหีอะไร